ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่คือหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน รุ่นกูจะให้มึงรวยนะครับ เป็นรุ่นที่ทุกคนต้องมีนะครับ มีแล้วท่านจะได้ร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้หาตามเพจของกูจะให้มึงรวยได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ รับรองว่าทุกคนได้ไปแล้วรวยทุกคนนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นกูจะให้มึงรวยเอาไปเลยครับเอาไปเลย
จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุดไม่หยุด เครื่องดื่มคอม
ไม่มีอะไร
ดูสถานที่ทำห้องน้ำนะครับ
ก็นี้ก็ได้ที่ทำโรงพยาบาลไปแต่ส่วนส่วนที่จะให้คุณต่อต่างหากคือทำห้องน้ำ
จากนั้นเนาะ ในพื้นที่ห้องน้ำ
ให้คุณหมอไว้ให้บอกว่าก้อนนี้เป็น
ไม่ผมถามน้องเพราะว่า มาแล้วเนาะ
อยู่ที่วัดห้วยด้วนนะครับกำลังดูพื้นที่ทำห้องน้ำนะครับ ที่ขยายออกมาจากห้องน้ำเก่า ห้องน้ำเก่า
นั่นเขียนว่าห้องน้ำวัด
แล้วก็นี่ใหม่ในใต้อาคารนะครับ ร่วมบริจาคทำห้องน้ำ
วัดนี้เนาะ
คิดอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเงินมาร่วมด้วย ยังไงเดี๋ยวผมมาร่วมด้วย
ได้ได้
กินก็บอกแล้วเต็มที่
เออร่วมกันจะได้ได้หลาย
กินก็บอกแล้วกินบอกแต่คือแล้วเราเดี๋ยวผมร่วมด้วยสักสองแสน
บอกมีปัญหา
แล้วนอกแล้วแล้วเฮียเฮียร้านอาหารคุยกันแล้วหน่อยยังที่ใส่กระแดงเฮียฮักอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยในตลาดว่าแล้วหน่อยทำห้องน้ำ
โอ้นะครับก็บอกให้บอกเขา
นั่นแหละ
เดี๋ยวเจ้าของผลไม้และตลาดผลไม้น่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเสื้อแดงนะที่ใส่
เขาบอกถ้ารู้จะทำอะไรบอก
ที่งานผมมาตะกี้แล้วหน่อยแล้วหน่อยมีใช่ไหมมีเบอร์
มาเจอพอดี
รู้จักเขามาบ่อย
ไม่ผมจะได้บอกแล้วเนินเลย
ก็ดีบอก
โอเคครับผมจัดการให้ผมคอยเป็นขาเป็นแขนให้
จะรื้อห้องน้ำนี้ทำใหม่นะฮะ
เราไว้พอทุกอย่างพอเรา
เราเราไม่ทำไงเคยมีคนละหน่อยมารวมกันทำบุญกันไป
นะเห็นด้วยมีไฟฟ้าเห็นด้วย
ค่อยว่ากันแล้วหน่อยกับป้ามาด้วย
ผมว่าจะตัดไฟออกหมดแล้ว แล้วผมมีมัน มันก็ต้องเดินหา
เอาไปเลยครับ เอาไปเทกองเทกองอะเต็มอะ
จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุด ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ
อาตมาจะ มาจำวัดอยู่
เป็นอาการของผีปอบเข้านี่หว่า พ่อก่อน
ศาสนาของเราจะได้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น
ไม่เอาเอาเนื้อเนื้อหนักหนักเน้นเน้นนะหลวงพ่อ โอ้ย
เจอหลวงปู่อยู่วัดสลานะครับ
พร้อมกับวัด